สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มธรรมะธัมโมจะมาทำกิจกรรมที่วัดป่ากู่แก้วครับ ซึ่งวัดป่ากู่แก้วอยู่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับเอาละครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมที่พวกเราทำนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับวันนี้ก็รู้สึกเหมือนได้ใช้พลังงานร่างกายนะครับเหมือนได้มาออกกำลังกายแล้วก็ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาไปด้วยในตัวครับผม
ค่ะวันนี้ได้มาทำจิตอาสาก็รู้สึกว่าเห็นความสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในกลุ่มค่ะ
กิจกรรมจิตอาสาวันนี้นะคะ ก็ได้ทั้งให้อาหารปลามันสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายได้เสียเหงื่อไปด้วยนิดนึงค่ะ รู้สึกดีมากค่ะ
ความรู้สึกนะคะ ก็รู้สึก สนุกค่ะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายดีค่ะ
ก็รู้สึกอิ่มเอมใจค่ะ แล้วก็ได้เข้าสังคมด้วยค่ะ
ถึงวันนี้จะร้อนแต่ว่าทุกคนก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ เกิดความสามัคคีได้รู้ว่าถึงจะมาจากคนละคณะแต่เราก็ทำงานร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะ รู้สึกสบายใจแล้วก็ได้ปลดปล่อยอะไร แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นได้อย่างดีค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้บุญแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ความรู้สึกวันนี้ครับก็ผมก็ได้เห็นถึงความพยายาม ความร่วมมือร่วมใจของทุกคนในกลุ่มได้เป็นอย่างดีเลยครับเป็นไงกันบ้างครับในวันนี้เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มธรรมะธัมโมขอบคุณและสวัสดีครับไว้เจอกันโอกาสหน้า